เอาให้ไวดิ ลดราคาด้วยเหรอ สั่งไม่มาหรอ มามาแล้ว มาแล้วแพ้กุ้งแพ้กุ้งเลยเนี่ย ที่พูดด่าโควิดไง พี่ไปดีกว่าแพ้กุ้งแพ้ ไหนไหนจะแอบเข้าตรงไหน จะแอบเข้าตรงหน้าต่างใช่ไหมคะ ไม่ได้วีจีวีจีต้องเข้าหน้าบ้านอ่ะ ป้าบอกให้เข้าหน้าบ้านไงหนูจะปีนนี่อ่ะ จะปีนเข้าหน้าต่างเหรอลูก จะปีนเข้าหน้าต่างใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหม วีจิ <laughs> อ่ะ ไหนจะปีนเข้าหน้าต่างใช่ไหมลูกไหน วีจิจะเข้าตรงไหนคะ ไหนจะเข้าตรงนี้เหรอเข้าได้เหรอลูก เข้าได้เหรอคะ <laughs> อ้าวไหนเข้าไหนไหนไม่ยอมเข้าหน้าบ้าน วีจิไม่เข้าหน้าบ้านล่ะคะ อ้าวเข้ายังไง เข้าได้หรือเปล่า มุดเข้าไปได้เปล่า มุดหน้าต่างได้ไหมลูกเร็ว อ่ะปิดหน้าต่างไปเข้าหน้าบ้าน <laughs> เข้าได้ไหม อ่ะ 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 อ่ะเร็ว อ่ะเข้ายังไงเออเออเอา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 เข้ายังไงเอาเข้าไปได้ก่อน เอาเอาเข้าไปเร็วเข้ามุดมุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดเข้าไปให้ได้ เอาตัวเข้าไป เอาตัวเข้าไปให้ได้ลูก เก่งมากวีจิปีนหน้าต่างเข้าไปเร็วเร็ว ปีนหน้าต่างเร็ว ปีนหน้าต่างเข้าไปเร็วป๊าป๊าช่วย อึ๊บ ปีน ปีนเข้าไปเร็วอึ๊บ นี่ไงปีนเข้าไปเร็วเดี๋ยวป๊าป๊าช่วย ป๊าป๊าช่วยเร็ว ไหน ปีนเข้าไปได้ไหม ปีนเข้าไปเร็วปีนเข้าไป อ่ะให้ป๊าอ่ะโอเค อ่ะ ปีนเข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ไหมเร็วอีกนิดเดียวเอาขาเข้าไปก่อนลูก เอาขาเข้าไปก่อนวีจิ เอาขาเข้าไปก่อนข้างหนึ่งอึ๊บ บ้านพัง <laughs> บ้านพังเอาเข้าไปเร็ว เข้าไปเข้าไปอ่ะ อึ๊บอึ๊บอ่ะเข้าไปได้ข้างแล้ว อ่ะเข้าไปอีกข้างเร็วเร็วเก่งมากนี่ไงป๊าป๊าจับมืออยู่อ่ะ ก้าวอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ยกอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอีกข้างเก่งมาก เก่งมากปีนหน้าต่างปีนหน้าต่างด้วยอ้าวนี่เอาโทรศัพท์ไว้โทรหาป๊า เอาโทรศัพท์ไปโทรหาป๊านี่วีจิปิดหน้าต่างก่อนค่ะวีจิปิดหน้าต่างก่อน ปิดหน้าต่างก่อนนะ นี่ อึ๊บอ่า ไหนอ่ะเข้าไป ทำไมมันรกก่อนเดี๋ยวจัดดีๆก่อนจัดดีๆก่อนครับ จัดดีๆก่อน ไหนมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ ในบ้านมีอะไรบ้างคะveejiiมีอะไรบ้างลูก เข้าไปเลย โหมีเต็มเลย ดู อันนี้วางอย่างนี้ อืม อืมอืมอืม อืม อืม ว่า